วันนี้เราจะทำการเช็คเอ่อสกูปปี้ไอเนาะ เอ่อตัวนี้จะเป็นตัวเก่า <coughs> นะไฟเลี้ยวอยู่ตรงเนี่ย ตรงแฮนด์เนี่ยเป็นตัวเก่าแล้วถ้าตัวใหม่ไฟเลี้ยวตรงบังลมนะ ก็ <coughs> เจ้าของแจ้งมาว่า <coughs> สตาร์ทไม่ติดน้ำมันเครื่องแห้ง นะ <coughs> แล้วก่อนที่เราจะทำการรื้อ <coughs> เราต้องเช็คระบบของมันก่อนนะว่ามันจะเสียเยอะไหมถ้าเสียเยอะคือเราต้องคุยกับเจ้าของก่อน ระบบของมันก็คืออันดับแรก อันดับแรกคือเช็คปั๊มก่อนนะว่าแรงดันพอไหมเพราะปั๊มรู้สึกว่าตัวสองพันกว่าแล้วนะปั๊มแท้ แต่ถ้าไปโดนเครื่องด้วยโดนปั๊มด้วยนะแล้วก็ถ้าเตือนรหัสเตือนนะ มันจะแพงเวลาซ่อมอ่ะเจ้าของเขาจะตกใจนะเขาก็ไม่เข้าใจระบบรถหรอกเพราะนี่แหละคือระบบหัวฉีด หรือว่าช่างห่างหายจากระบบหัวฉีดไปนานนะมันมาหลายวันแล้วจอดอาทิตย์นึงละไม่มีเวลารื้อนะเดี๋ยวทำการเช็คดูเลย การที่เราจะเช็คก็คือ เอ่อ ถ้าปั๊มใช้ได้ เข็มตัวเนี้ยมันจะวิ่งมาถึงสีสีแดงอ่ะ สามอ่ะนะเลขสามก็เอาเลขสามแล้วกันเอาง่ายๆจะพูดเป็นตันเป็นปอนเป็นนิวตันก็ไม่รู้ช่างก็ไม่เข้าใจ เข้าใจอย่างเดียวคือถ้ามันขึ้นถึงตรงนี้ก็คือโอเคนะเอามาดูกันว่าขึ้นไหมนะดูใกล้ๆอ่าถึงนะ โอเคถ้าถึงนี่เราให้ปั๊มผ่านนะอ่าถึงยังไงก็ติดง่ายนะไอ้ตอนนี้ที่มีติดก็คือน้ำมันเครื่องมันแห้งเครื่องพังไปแล้วแหละ ตอนนี้เราเช็คตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเช็ครหัส ว่ามันมีรหัสอะไรเตือนไหม ถ้ามีรหัสเตือนเราก็ต้องรู้ว่าเตือนอะไรมันจะมี รหัสบอกอยู่แล้วสำหรับ Honda นะ <coughs> ก็ ยังไม่เคยทำลงคลิปเลยก็ตั้งมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้จับรถ เอ่อ <coughs> พวกระบบหัวฉีดนานแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่า ตัวเช็ครหัสอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวเราจะหาดูเราก็จะมาทำการเช็ค เรียกดูรหัสนะก็จะเรียกดูกัน โอเค <coughs> เรามาเรียกดูรหัสนะเมื่อกี้เราเช็คปั๊มแล้วนะเอาอีกรอบหนึ่งต่อเนื่อง นะปั๊มผ่านนะปั๊มผ่านก็มาเรียกดูรหัสการที่เราจะดูรหัส Honda นะมันก็ อธิบายง่าย หันเข้าหาตัวแล้วเอาปุ่มล็อกนะหงายขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็เสียบซ้ายมือนะจ๊ะน่ะนะ นะซ้ายมือนะขวามือไม่รู้ช่างไม่เคยเสียบเคยเสียบแต่ซ้ายแต่ถนัดขวานะ <coughs> ถนัดขวาแต่ไม่รู้เขาสูตรร้อยเสียบซ้ายลองดูนะ เสียบเข้าไปเงี้ยนี่เราจะทำการเรียกดูรหัสนะ ถ้ามีรหัสแจ้งเตือนเราก็จะรู้ว่าตัวไหนเสียโดยที่เราไม่ต้องไปรื้อมั่วเลยไม่ไม่ต้องไป รื้อจนทั้งคันไม่ใช่หรอกนะเนี่ยเอาสายไฟต่อช็อตกันอย่างนี้นะ แล้วก็เปิดสวิตช์เลยนะ พอเปิดสวิตช์เอ่อรหัสตัวเนี้ยมันจะเตือน จะกระพริบนะตอนนี้ช่างก็ไม่รู้กระพริบบอกเปล่าอ่ะลองดูกระพริบอะไรปั๊บ นั่นกระพริบแน่นอนเลยอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด รหัสเจ็ดนะตอนนี้มันขึ้นรหัสเจ็ดเตือนนะ อ่ะนับดูนะไปพร้อมกันนะอ่ะ อ่ะ เอฟ ซี นะไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้ก็พูดไปงั้นแหละแต่ผู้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 ชมน่ะเยอะนะ ช่างก็เข้าไปเปิดดูประจำเลยเช็คเรตติ้งตัวเองนะว่าจะมีความสามารถทำอะไรให้เอ่อ ผู้ชมได้รับชมไหมนะทำเสียงรอก็ได้นะ เอานะรหัสเจ็ดนะเดี๋ยวช่างจะนับดูอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นรหัสเจ็ดรหัสเจ็ดคืออะไรเดี๋ยวจะเปิดตำราก่อน อืมเราจำไม่ได้เพราะทำนานแล้ว มันไม่ได้ทำมานานแล้วมาอยู่นี่ไม่มีรถให้ทำไม่มีใครกล้าเข้ามาก็กลัวช่างทำไม่ได้อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเครหัสเจ็ดนะ โอเค <coughs> เรา ไปเอาตำรามาแล้ว นี่ตำราที่ <coughs> ช่างได้มาจากศูนย์ที่ช่างไปศึกษามานะ มันจะมีบอกบางทีเราก็ไม่ได้ทำนานเราก็ต้องอาศัยตำราบ้างถ้าทำบ่อยๆเราคงจำได้แม่นอ่ะแต่ว่ารถหัวฉีดมันก็ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาเยอะหรอกเนาะกลัวช่างทำไม่ได้นะอันนี้มาดูนะรหัสเจ็ดนะนี่คือรหัสเจ็ด นะเขาจะบอกเลยรหัสเจ็ดนะจ๊ะเนี่ยเอาใกล้ๆเลยอ่ะเนี่ยรหัสเจ็ดนะ มันก็จะเขียนบอกว่ารหัสเจ็ดคือบอกว่าตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องผิดปกตินะหรือไม่งั้นขั้วต่อของพวกเซ็นเซอร์หลวมหรือเสียหายนะหรือสายไฟขาดลัดวงจร <coughs> อ่าสรุปเลยว่าตัวจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องชำรุดเสียหาย เราก็จี้ไปที่ตัวจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเลยเดี๋ยวเขาให้ทำเครื่องเดี๋ยวถอดมามันอยู่ข้างเสื้อนะเราก็ต้องทำการเปลี่ยน แต่ทำรถกับช่างนะช่างเปลี่ยนเสื้อเลยนะ คือสายพานจะไม่คว้านนะนะ ก็ไม่รู้ <coughs> แล้วแต่คนอยากได้ถูกก็คว้าน แต่ <coughs> สำหรับช่างแล้วนะ คว้านไม่ค่อยจบคว้านได้ขี่ได้แต่ว่าบางทีไม่กี่วันก็ควัน อ่ะเดี๋ยว <coughs> เราจะทำการถอดให้ดูแล้วก็เดี๋ยว จะออกไปซื้ออะไร ก็เดี๋ยวช่างทำการถอดนะมันใช้เวลาถอดนิดนึงเดี๋ยวช่างจะขอให้เป็น อี พี สองนะอาจจะมีถึง อี พี สาม อี พี สี่ก็ติดตามดูกี่ อี พี ก็ดูไปเหอะเพราะว่ามันก็ไม่มีเวลาที่จะรื้อแล้วก็ตอนนี้เข้าสองคันเลยพร้อมกันสามคันรถไถด้วยนะคืองานเก่าก็ยังไม่เสร็จเลยรอหลายรถยนต์ก็ยังไม่เสร็จอ่ะมาดูงานที่ว่าเข้ามาเมื่อ วันนี้เมื่อกี้เองเนี่ย อันนี้คือเจ้าเว็บร้อย
เว็บร้อยเอสนะครับ
นะ อ่าเว็บร้อยตัวเนี้ยตัวประหยัดน้ำมันตัวทนนะตัวทนตัวขยันแต่ตอนนี้มันความขยัน
ไม่ไหว ขยันหาย
เขาใช่ขยันหายจอดไว้ก็หายนะราคาก็หมื่นขึ้นนะตอนเนี้ยเพราะรุ่นนี้เขาเล่นกัน เอ่อตอนนี้ไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้มันไปหมดแล้วกลับร้านนะครับอะไรกลับร้านนะเราต้องตามไปเอานะพอเขาให้เงินแล้วเราต้องตามไปเอาอะไรนะไอ้คำว่าอะไรกลับร้านก็คือว่ามันเสียหายชำรุดแล้วกินน้ำมันด้วยตอนเนี้ย
ดูจากเครื่องนะ
อ่าเมื่อกี้ช่างบอกว่ารุ่นนี้ทนประหยัดที่ไหนได้ตอนนี้เจ้าของแจ้งไปแล้วกินน้ำมันเบนซินแล้วก็เครื่องดังโอ้โหดังมากเลยนะ ดังเดี๋ยวช่างจัดการอ่ะ ก็รับไว้ไม่เยอะหรอกหลักสามอ่ะหลักสาม <coughs> เดี๋ยว
สามเค
ตัวหลักสามอ่ะ ก็สามศูนย์ศูนย์นะไล่ไปก็รับเหมาเขาเท่านั้นเพราะว่าเป็นรถคนแก่
รถคนชรานะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องซ่อมเยอะหน่อยเนาะ
อ่า ใช่ อันนี้ช่างแจ้งราคาเลยเพราะว่าถ้าถูกกว่านี้ก็ไม่ทำถ้าถูกกว่านี้ก็มีพันกว่าบาทหรือว่าสองพันเนี้ยแต่ว่างานไม่ค่อยจบช่างเอาประเด็จศึกเลยเปลี่ยนเสื้อเลยนะจ๊ะช่างเปลี่ยนเสื้ออย่างเดียวนะถ้าขายหลงกลเข้ามาเนี่ยเจอเปลี่ยนเสื้อนะเพราะอะไรนะเอาท่านได้ของดีอะ ไม่ต้องมาคว้านไม่ได้คว้านเอียงคว้านหลวมคว้านอะไรเดี๋ยวก็คว้านอีกเพราะมันเป็นรถสี่จังหวะถ้าสองจังหวะคว้านได้นะอย่างพวกเทน่าพวกอะไรที่ถ่ายให้ดูนะมันคว้านได้เปลี่ยนแหวนอย่างเดียวยังได้เลย
ช่างครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องดีเซลแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้จะตาร์ทติดไหมลองดูดิอ่าให้ฟังเสียง นะฟังเสียงดูดิ เนี่ย
เครื่องดีเซล
อ่าลูกควัน
หรือว่าดีเซล
อ่าเนี่ย โอ้เห็นไหมเนี่ย อ่านี่แหละ โอเค เนี่ยนี่อะไรไม่รู้ทะเบียนรถเขาอ่ะ
จัดไปเนาะ
อืมก็เดี๋ยว
งวดนี้
เดี๋ยวช่างจะ <coughs> ทำการถอดแล้วก็จะมา ถ่ายดู แต่ว่ารถคันเมื่อกี้ตัดให้ตามเป็น อี พี แล้วกันเดี๋ยวช่างจะลงคลิปให้ดูวันนี้เลยมาเพราะว่าอยากให้คลิปต่อเนื่องคนผู้ติดตามเขาก็รอดูว่าช่างชาติจะทำอะไรต่อไปนะแล้วก็ให้ดูคันที่สามที่เข้ามานี่เข้ามาเมื่อวาน เนี่ย นี่เข้ามาเมื่อวานให้เจ้าของก็ไปซื้ออะไรนะ ตัวนี้เขาทำมาแล้วเปลี่ยนเขาเปลี่ยนลูกสูบแหวนเปลี่ยนลูกปืนมาหมดแล้วนะเนี่ยลูกสูบแหวนเขาเปลี่ยนแล้วหมดแล้ว แต่ <coughs> งานไม่จบงานไม่ผ่าน เขาไปซื้อมาสี่ห้าพันนี่แหละ <coughs> เนี่ยลูกปืนแล้วเขาเปลี่ยนหมดแล้วนี่ลูกปืนเนี่ย ทีนี้งานไม่จบครับชาร์ปละลายครับ <coughs> ก็ช่างก็เจอสาเหตุแล้วเกิดจากอะไรอ่ะเพราะระบบน้ำมันเครื่องไม่เดิน นะเขาทำเครื่องมาแต่เขาไม่เช็คระบบน้ำมันเครื่อง พอไม่เดินครับข้อก็ชาร์ปละลายนะพอชาร์ปละลายเสร็จปั๊บก็เรียบร้อยอ่ะ อันนี้ดูแค่นี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนประกอบจะเอาเป็น อี พี ไปเพราะว่าตอนนี้มันก็ มันก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องรื้อแล้วออกไปซื้ออะไรด้วยนะ
ช่างใหญ่ครับ
เอาว่าไง
มีของเล่นมาใหม่
อ๋อเขาฝากขยะมาให้ทิ้ง
<laughs> แถวแถวแถวนี้เขาเขาจะเลี้ยงหนูในรถกันเนาะ
นะ ไม่เป็นไรเอาไว้เป็นเชื้อไฟนะไว้จุดให้แมวนอนตอนเย็นอ่ะอ่ะไว้เชื้อไฟนะ
มีทุกคันเลยกลางนา อันนี้ก็ มา ทำเอ่อเปลี่ยนเสื้อนะครับเสื้อสูบ
อืม
ก็
ก็เช็ค
ยกชุดเลยเช็ค
ยกชุด เช็คให้เขา
ใช่ครับ
วาล์วด้วยถ้าเสีย
วาเวอร์นี่ดูแล้วน่าจะ
โซ่โดนออกยางกิ้งโซ่นะ
ครับ
กระบอกดันโซ่นะ น่าจะขบุงขบูล้างให้ใหม่เลยทำความสะอาดแล้วก็เนี่ยไอ้คราบดำๆเนี่ยเดี๋ยวช่างก็จัดให้ใหม่หมด
นี่ครับ เดี๋ยวก็จะ
อ่า
service ให้เขานะครับ
<coughs> ใช่แล้วก็น่าจะตัวนี้ด้วยเนี่ย
ตัวนี้ด้วยนะเนี่ยนี่ดูนะควันคอแล้วนะครับ
อ่าใช่ อ่าเปลี่ยนให้
ก็อะไรที่เปลี่ยนลูกค้าก็แจ้งนะครับ
อ่าอันนี้คือ ที่นี้เป็นไง ให้มี อี พี สองไหม
ก็แนะนำอยากให้มี อี พี สองครับตามไปดูนะครับ
ใช่โอเคนะ
สามารถไปดู อี พี สองได้นะครับ
ก็ติดตามไปเนาะ
ฝากติดตามช่างชาติด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่างชาตินะครับ
ขอบคุณครับ